นะคะสำหรับนักเรียนชั้นป .4 วันนี้นะคะ ขึ้นหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 แล้วนะคะ โดยครูชนิดาแก้วสุกใสจากโรงเรียนบ้านตลิ่งสูงนะคะ เรื่องการบวกการลบจำนวนนับที่มากกว่า 100,000นะคะอ้าวการบวก วันนี้การบวก จะเรียนเรื่องการบวกจำนวนนับ 2จำนวนในแนวตั้งทำได้โดยการนำจำนวนที่อยู่ในหลักเดียวกันบวกกัน ถ้าผลบวกในหลักใดครบ 10 หรือมากกว่า 10 ให้ทดจำนวนที่ครบ 10 ไปรวมกับผลบวกในหลักถัดไปทางซ้ายมือนะคะอ้าวตัวอย่างที่ 1 365,578 บวกด้วย 435,387 เวลาบวกให้บวกให้ตรงวางให้ตรงหลักหลักหน่วยตรงหลักหน่วยหลักสิบตรงหลักสิบหลักร้อยตรงหลักร้อยนะคะ8บวก7ได้15ใส่5ทด1อย่าลืมตัวทดทดในหลักถัดไปนะคะ7บวก8 15 15บวก1เป็น16ใส่6ทด1 5บวก3เท่ากับ10 5บวก3เท่ากับ8 8บวก1เป็น9ใส่9ทด1 9ไม่ต้องใส่ทด5บวก5เป็น10ใส่0ทด1 6บวก3เท่ากับ9 9บวก1เป็น10ใส่0ทด1 3บวก4เท่ากับ7 7บวก1เป็น8เพราะฉะนั้นคำตอบคือ 800,965 ตัวอย่างที่ 1 ตัวอย่างที่ 2 407,879 บวกด้วย 378,687 เอาคราวนี้หน่วยหลักหน่วยตรงหลักสิบหลักร้อยนะคะ9บวก7 16ใส่6ทด1 7บวก8 15ใส่15บวก1ที่ทดมาเป็น16ใส่6ทด1 8บวก6 14 14บวก1ก็เป็น15ใส่5ทด1 7บวก8 15 15บวก1เป็น16ใส่6ทด1 0บวก7ได้7 7บวก1เป็น8ไม่ต้องทดใช่ไหมคะเพราะมันไม่ถึง10เอา4บวก3เท่ากับ7เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้คือ 786,566 นะคะเอาดูตัวอย่างที่ข้อที่3 519,724 บวกด้วย 38,162 หน่วย 10 ร้อยพันหมื่นนะคะวางให้ตรงหลักเอาหน่วยหลักหน่วย4บวก2เท่ากับ6 2บวก6เท่ากับ8 7บวก1เท่ากับ8 9บวก8เท่ากับ17ใส่7ทด1อ้าว3บวก1เท่ากับ4 4บวก1เป็น5อ้าว5ไม่มีตัวบวกดึงมาเลยเพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้คือ 557,886อ้าวสำหรับวันนี้ครูจะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดที่ 2.2 หน้า 22 6 ข้อเลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ